สวัสดีครับ ก็ มาสู่รีวิวหนังสือนะครับ วันนี้จะเป็นรีวิวหนังสือของ นักแสดงคนหนึ่งนะครับ ที่ที่เคยเล่นซีรีส์ดังๆเรื่องฮอร์โมนเนาะเมื่อนานมาแล้วนะครับ ก็ คือเขาเขียนหนังสือแหละ แล้วก็เป็นการแบบหนังสือท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ชอบนะ ชอบชอบเลยติดตาม มาตลอดนะครับ ชอบทั้งการเขียนแล้วก็ภาพถ่ายเนาะ เออก็ จะมารีวิวหนังสือของกันนะครับ นักแสดงนะครับ จากที่ที่ดังมาจากซีรีส์ฮอร์โมนเนาะซึ่งผมรู้รู้แค่นั้นจริงๆ เพราะว่าได้ดูแต่ซีรีส์ฮอร์โมนนะ แต่ตอนนี้เขาก็ยังเป็นดาราอยู่นะครับ แต่แสดงเรื่องอะไรอันนี้ผมอาจจะ ไม่ได้ติดตาม <laughs> แต่ติดตามหนังสือผ่านหนังสือของเขานะครับ ก็หนังสือของเขาตอนนี้จริง ๆนะครับ ถ้าถ้าเป็นของเขาโดยตรงอ่ะจะมีทั้งหมดสามเล่ม นะครับ ก็คือ ฮอกไกโดสีขาว แล้วก็ฉันออกเดินทางในวันที่ไม่มีแดดนะครับ แล้วก็ I will be back นะครับ แล้วจะกลับไปทำงาน อันนี้เป็นสามเล่มของเขาคนเดียวเลยนะครับ แต่ว่า Tokyo Unscripted อันนี้นะครับ จะเป็นกันกับไมเคิลนะครับ เออ ก็เป็นนักแสดงฮอร์โมนทั้งคู่นะครับ เขาเขียนร่วมกันเนาะ ก็จะรีวิวทีละเล่มนะครับ แบบคร่าวๆเนาะ แบบรายละเอียดนะครับ จริงๆอ่านอ่านจากเล่มนี้ก็คือเล่มแรกนะครับ เดี๋ยวผมขอขยับอันนี้นิดนึง เล่มนี้เล่มแรกนะครับ ก็เป็นกันกับไมเคิลเนี่ยเขียนโดยสำนักพิมพ์ Happening นะครับ ก็ อันนี้ยังไม่ใช่สไตล์กันโดยตรงนะ อันนี้อันนี้ผมรู้สึกจากสามเล่มหลังจากนั้นที่เขาอ่านอะสไตล์กันจะเป็นแนว ถ่ายรูปแบบไม่ใช่รูปตัวเองนะครับ ก็คือถ่ายรูปวิว ถ่ายรูปผู้คนนะครับ แต่ Tokyo Unscripted นี้จะประมาณแบบ แบ่งเรื่องกันเขียน นะครับ ในเหตุการณ์เดียวกันแต่จะมีมุมมองของทั้งกันแล้วก็ไมเคิลนะครับ ซึ่งมันเออมันเจ๋งนะตอนที่ผมอ่านครั้งแรกมันก็แบบ เออเราได้ใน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 เหตุการณ์เดียวกันเนี่ย แต่เราได้มองในมุมมองของคนสองคนที่มัน มีทั้งเหมือนแล้วมันก็ไม่เหมือนนะครับ แล้วก็รูปถ่ายก็สวยอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ ผมขออนุญาตเปิดดูนะว่าเขาเขียนเมื่อไหร่นะครับ เอออันนี้ผมติดตามอันนี้ผมซื้อพิมพ์ครั้งแรกเลยนะครับ ก็คือถ้ามองเห็นไหมมีนาคมปีห้าเก้านะครับ ราคาสามร้อยหกสิบบาทนะครับ ก็ อ่ะดูภายรอบอันนี้ปีหกสี่นะ ก็ประมาณห้าปีแล้วนะครับ ที่เก็บเล่มนี้นะก็หน้าปกก็เริ่มเหลืองนะแต่ใส่ปกตลอดนะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะสังเกตว่าเออมันก็มีรอย เออผมเสียดายอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่า ว่าหลายๆเล่มเนี่ยเสียดายมากๆเลยเนาะเพราะว่าเนี่ย มันเป็นจุดแต่ว่าข้างในก็ยังดีอยู่นะครับนี่ข้างในก็ยังโอเคมากๆเลยนะครับ แต่ว่าข้างนอกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอันใดเนาะก็ มันเป็นอย่างนี้แต่ว่าผมต้องผมเก็บใส่ซองซิปล็อกนี้ตลอดนะ นี่นะครับ ใส่ซองซิปล็อกนี้ตลอดก็ อาจจะทำให้ มัน มันน่าจะต้องเหลืองแหละ แต่มันก็เหลืองมากเนาะแต่ก็ยังเก็บไปอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูภายในนะครับ ก็ ก็จะแบ่งเนื้อหานะครับ อย่างนี้เดี๋ยวผม เห็นไหมรูปภาพเขาจะสวยเนี่ยเขาจะแบ่งนะครับ อย่างอันนี้นะครับ ก็จะเป็นการเขียนเนาะเอออันนี้จะเป็นการเขียนนะครับ แล้วก็จะมีแอบเหลือบๆตรงนี้หน่อยก็คือ ตอนต่อไปก็จะเป็นของไมเคิลในการเขียนนะครับเออนี่ก็ ก็จะเขียนแล้วก็ประกอบรูปนะเออรูปก็จะสวยประมาณหนึ่งเลยนะครับ เห็นไหมเออเห็นไหมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นไมเคิลแล้วก็จะมีเนี่ยที่ผ่านมาก็คือเมื่อกี้เนาะที่การเขียน ก็จะสลับเป็นเขียนแบบนี้นะครับ ในเหตุการณ์ใกล้ๆเคียงกันในเหตุการณ์เดียวกันเนาะก็จะประมาณนี้ เออเล่มนี้ผมว่าโอเคนะนี่รูปนี้คือ เล่มนี้อันนี้น่าจะถ่ายด้วยไมเคิลเนาะไมเคิลก็จะถ่ายรูปกันแต่ว่าหลังจากรูปหลังจากเล่มนี้ก็คือกันเนี่ยไม่ถ่ายรูปตัวเองเลยนะ <laughs> เออแต่ว่าภาพสวยแล้วก็การบรรยายอ่ะมันก็สนุกอ่ะด้วยความที่เราชอบญี่ปุ่นเนาะเออเราเราก็เลยรู้สึกว่ามันสนุกนะครับเออเล่มนี้ก็จะพูดถึงโตเกียวแล้วก็เมืองโดยรอบนะครับก็ อ่านมานานแล้วอ่านประมาณสองรอบนะครับก็บางทีก็ไม่ได้อ่านหรอกแต่ว่าเปิดดูรูปนะครับก็รูปเห็นไหมรูปมันสวยอ่ะ เอออันนี้ไม่ได้ spoil นะเออแต่ว่าเนี่ยรูปมันสวยมากนะครับแล้วก็ ชอบอะไรที่มันเป็นญี่ปุ่นแบบนี้อยู่แล้วนะครับเออก็เลย พอหลังจากที่เก็บเล่มนี้นะครับก็เริ่มตามหนังสือของกันเนาะเออผมไม่มั่นใจเนาะว่าเล่มไหนออกก่อนแต่ว่าเดาว่า เดี๋ยวนะขออนุญาตดูผมเล่มสองเล่มนี้มันซื้อพร้อมๆกันน่ะ อันนี้กันยาสองพันสิบแปดเนาะ เดี๋ยวขอดูอันนี้หน่อยนะครับ อันนี้กันยาสองพันสิบแปดออกแปลว่าเล่มนี้ออกก่อนจริงๆนะครับก็ ฉันออกเดินทางในวันที่ไม่มีแดดเนาะอันนี้ซื้อตั้งแต่กิโนะยังแถมปกอยู่นะครับก็เสียดายอยู่ที่เดี๋ยวนี้เขาไม่แถมปกแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังใส่ปกอยู่นะก็ซื้อมาใส่เองนะครับก็ เล่มนี้ก็เป็นญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะครับก็เริ่มที่ฟุกุโอกะนะครับแล้วก็เดินทางไปเรื่อยนะครับแล้วก็จะเจอฝนมากหน่อยนะครับเขาก็เลยใช้ชื่อหนังสือว่าออกเดินทางในวันที่ไม่มีแดดนะครับซึ่ง โทนเรื่องนี้มันก็เชิงเหงาๆแล้วก็ด้วยความที่ต่างจากโตเกียวสคริปต์เนาะตรงที่ภาพภาพต่างๆเนี่ยเห็นไหมจะเป็นภาพวิวแล้วก็เป็นภาพผู้คนนะครับ เออนี่ นี่นะเออเป็นภาพผู้คนก็เห็นไหม เออมันก็โอเคขึ้นนะนี่ดูดิภาพนี้คล้ายๆภาพหน้าปกนะคล้ายๆหน้าปก อืมผมก็ชอบนะอ่านต้องบอกก่อนนะเล่มของกันเนี่ยผมอ่านวันเดียวจบทุกเล่มนะเออสนุกนะครับเขาเขาอาจจะไม่ใช่นักเขียนโดยตรงแต่ว่าผมก็ชอบ แนวทางการเขียนของเขามันสนุกนะครับ นี่ก็ภาพก็จะอย่างนี้นะครับเออสวยนะ อืมก็จะเป็นภาพประกอบคำบรรยายเนาะเออนี่ก็จะประมาณนี้ราคาเล่มนี้ก็สามร้อยแปดสิบนะเออ เล่มนี้นะครับแล้วก็ เล่มฮอกไกโดสีขาวอันนี้ก็คงไม่ต้องบอกนะก็ไปเที่ยวที่ฮอกไกโดนะครับเกาะฮอกไกโด ก็ เล่มนี้ก็จะคือฝนคือจำได้ว่าตอนอ่านอะหิมะมันตกหนักมากนะเขาบรรยายได้ดีนะทำให้เรารู้สึกถึงบรรยากาศตอนนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเห็นไหม โทนเล่มนี้ก็จะต่างจากเล่มอื่นตรงที่มันไม่ใช่มันไม่มันก็เป็นเมืองนั่นแหละแต่ว่ามันมีหิมะ แล้วก็ด้วยความที่เป็นฮอกไกโดเนาะ มันก็จะไม่ได้แบบพลุกพล่านอะไรมากมายนักนะครับเออเห็นว่าภาพมันสวยอะ เออเราซื้อเก็บเนาะจริงๆอะเสียดายอยากจะให้แบบมันเป็นกระดาษดีๆ เนี่ยมันก็เริ่มเหลืองแล้วเห็นไหม แต่ฉันออกเดินเออแต่แปลกมากฉันออกเดินทางเนี่ยไม่เหลืองนะ เออเนี่ยไม่มีจุดเหลืองเลยเห็นไหมถ้าเทียบกับฮอกไกโดมันเหมือนคนละกระดาษกันอะ กระดาษนี้มันหนากว่าหน่อยหน่อยหน่อยนึงนะเออไม่เหลืองแต่ว่าเก็บในห่อเดียวกันนะเออแต่ฮอกไกโดเหลืองแล้วทั้งที่ซื้อที่หลัง เสียดายเสียดายนะครับ แล้วก็เล่มล่าสุดนะครับที่เพิ่งซื้อมาอันนี้ต้องยอมรับว่าซื้อเมื่อปีที่แล้วแต่ เพิ่งมีโอกาสได้มาเปิดอ่าน <laughs> คือดองเอาไว้นั่นเองนะครับไม่ได้ว่าอยากจะดองหรอกนะแต่ว่าแบบซื้อมาเยอะไง หลายเล่มจนแบบ มันไม่ได้อ่านอะลืมอ่านอะนะครับเออแต่ว่าพอเปิดอ่านปุ๊บก็อ่านวันเดียวจบเหมือนกันนะครับก็ อันนี้จะแตกต่างจากเล่มก่อนๆของกันเนาะก็คือจะไปบาหลีแล้วก็มีญี่ปุ่นเหมือนกันเป็นโอกินาวานะครับดานังฮานอย อ๋อไม่ใช่ฮานอยพูดผิดฮอยอันเออแล้วก็สิงคโปร์นะครับก็จะไปทั้งหมดสี่ประเทศเนาะเออสี่ประเทศมีอินโด ญี่ปุ่นเวียดนามแล้วก็สิงคโปร์นะครับก็ เออเล่มนี้ทำให้ผมอยากไปบาหลีมากนะเออ <laughs> มันเออดูจากรูปเนี่ยอันนี้ มันก็น่าไปมากๆเลยทำให้ผมแบบ มีความรู้สึกว่าผมอะอยากจะไปบาหลีมากนะครับเออทั้งหมดโควิดก็มีโอกาสสักครั้งหนึ่งก็อาจจะอยากไป เออเออ ทำให้แบบรู้ความลับอะไรหลายอย่างของอินโดนะในเล่มนี้ผมชอบมากนะครับเออเนี่ยอย่างเนี่ยอันนี้วัดนี้นะครับ คนจะชอบถ่ายรูปถูกไหมเออแล้วก็จะมีภาพสะท้อนแต่ว่าอันนี้เขาก็จะบอกความลับของภาพอันนี้นะเออผมชอบมากอันหนึ่งเลย นะครับเล่มนี้ดีนะก็ได้ความแตกต่างจากเล่มอื่นๆตรงที่มันไม่ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะมีโอกินาวาเนาะเออโอกินาวาของญี่ปุ่นนะครับเออความญี่ปุ่นอันนี้จะต้องบอกนะสี่ประเทศที่เขาพาไปเนี่ยผมชอบการบรรยายการไปบาหลีมากที่สุดนะเออไม่รู้เพราะอะไรนะแต่ผมอ่านบาหลีเนี่ย วนสองรอบนะ เออผมแบบชอบมากนะครับเออแต่แบบอันอื่นน่ะเวียดนามหรืออะไรมันด้วยความที่เวียดนามไปหลายคนมั้งมันทำให้รู้สึกว่าการบรรยายอะไรมันไม่สนุกหรือการเที่ยวมันไม่สุดเหมือนที่เขาเคยเที่ยวนะเอออันนี้คิดเอาเองนะครับเออแต่ว่าภาพก็ยังสวยเหมือนอันนี้เวียดนามเนาะ แล้วก็ข้างหลังสุดจะเป็นนี่อันนี้จะเป็นสิงคโปร์ เออ นี่ก็จะได้บรรยากาศคนละแบบเนาะแล้วก็ มีอะไรแตกต่างจากเล่มอื่นๆที่ที่เล่มอื่นเขาจะไปพูดถึงญี่ปุ่นเนาะแต่ว่าเล่มนี้ก็จะมีญี่ปุ่นอยู่ หนึ่งในสี่ของทั้งเล่มนะครับก็ ชอบต้องต้องบอกว่าชอบทั้งสี่เล่มนี้เลยนะครับ ก็อ่านทุกเล่มนะครับ แล้วก็อยากจะเก็บหนังสือสี่เล่มนี้เอาไว้นานๆนะครับ ด้วยความที่เราชอบรูปหนึ่งก็คือชอบรูปเนาะแล้วก็ชอบการบรรยายนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยเอามารีวิวทั้งหมดสี่เล่มก็ยังตอนนี้ยังเห็นในหนังสือนะครับ ยังเห็นในพวกร้านหนังสือก็คือ I will be back นี่อันนี้เห็น ยังเห็นอยู่เยอะนะครับเออก็สามารถไปตามซื้อได้เนาะแล้วก็ ถ้าผมไม่มั่นใจน่าจะมีฮอกไกโดสีขาวที่ยังหาซื้อได้อยู่นะครับ โตเกียว Unscripted นี่ อาจจะหาซื้อได้ในร้าน Happening ที่ที่ที่หอศิลป์เนาะไม่ผมอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ก็ ลองไปตามกันดูถ้าชอบอ่านแนวการท่องเที่ยวแล้วก็ญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ช่วงนี้มันมีโควิดด้วยถูกไหม ก็ทำให้แบบการอ่านหนังสือท่องเที่ยวมันทำให้เหมือนเราได้ไปเที่ยวจริงๆเออก็เลยได้หยิบหนังสือ I Will Be Back กลับมาอ่านอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกด Like กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วก็จะพยายามรีวิวหนังสือ หลายๆแนวนะครับ เพราะว่าผมมาอ่านหนังสือทุกแนวเนาะยกเว้นยกเว้นแนวผีนะเออแนวผีถ้าไม่ใช่ The Ring ก็จะไม่อ่าน <laughs> เออแต่ว่าดี The Ring มันสนุกจริงนะครับ ก็เลยอ่านจะจะแทบจะไม่มีการอ่านหนังสือแนวแบบสยองขวัญเนาะแอบตัวเองก็แอบกลัวอยู่ แต่ก็อ่านถ้าถ้าเรื่องนั้นมันดังจริงนะครับ ถ้ามีหนังสืออันไหนน่าสนใจนะครับหรือก็คอมเมนต์มาได้นะครับเผื่อผมจะได้ไปหาอ่านแล้วเอามารีวิวนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม